สงครามแห่งท้องทะเล โลกแห่งการต่อสู้ที่เปียกชุ่มไปด้วยเหล็กและสะเก็ดไฟ ทะเลที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ความท้าทายกลยุทธ์ที่เหนือชั้น สงครามขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้แต่เพียงผืนน้ำ เหนือสุดของสงครามคือเหยี่ยวที่พร้อมจะกางเล็บ ต่ำสุดใต้เกลียวทะเลลึกอสรพิษน้ำนิ่ง การรบไม่ได้ตัดสินกันด้วยพละกำลัง หากแต่เป็นการตัดสินใจของผู้บัญชาการในวินาทีที่สำคัญที่สุด และนั่นก็คือกุญแจสำคัญแห่งชัยชนะ World of Warships คุณเคยขึ้นเรือออกทะเลกันหรือเปล่าครับ ไม่ว่าคุณจะเคยหรือไม่ผมไม่สน <laughs> วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับโลกของ World of Warships ครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์แนวเรือรบที่ฟรีและดูเดือด ที่ไม่เพียงแต่พาคุณย้อนเวลาไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง และ สอง แต่ยังเปิดโอกาสให้คุณได้ควบคุมเรือรบในตำนานจากหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรือพิฆาตที่มีความคล่องตัวที่สูง พร้อมซุ่มโจมตีด้วยตอร์ปิโด เรือรบประจันบานขนาดยักษ์ที่สามารถยิงถล่มศัตรูได้ด้วยปืนใหญ่ทรงพลัง หรือเรือบรรทุกเครื่องบินที่มอบประสบการณ์การบังคับเครื่องบินโจมตีจากทางอากาศ คุณเคยสงสัยไหมว่าถ้ามันมีเกมแบบแนวเรือรบอย่างเงี้ยหน้าตาหรือว่า gameplay หรือบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เกมนี้จะตอบคำถามนั้นให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ ด้วยแผนที่ทะเลสุดสมจริง ดูน้ำดิจะสวยไปไหน กราฟิกที่ถ่ายทอดความเคลื่อนไหวของคลื่นลม และเสียงยิงปืนใหญ่ที่สมจริง จนคุณรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังท่ามกลางสมรภูมิ โอเคเสียงแม่งโคตรเอาเลยอะ และยิ่งไปกว่านั้นครับ นี่ไม่ใช่เกมยิงเรือรบธรรมดา แต่ World of Warships จะจำลองสนามรบที่ทดสอบทักษะการวางแผน การประเมินสถานการณ์ พร้อมกับความสามารถในการต่อสู้ ทุกการเดินเรือ ทุกคำสั่ง ทุกการยิงจะต้องอาศัยประสบการณ์ความแม่นยำในการยิง และการตัดสินใจที่แหลมคม ดุจดังหอกทะลวงเหล็กกล้า หากคุณพลาดแค่เสี้ยววินาทีมันอาจพลิกสถานการณ์ไปทั้งหมดเลยก็เป็นได้ แต่ก่อนที่ผมจะพาคุณไปดูบรรยากาศของกองเรือรบสุดอลังการนี้ mark ตรงนี้ไว้นิดนึง ทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับ มันก็มาจากประสบการณ์การเล่นของผม แล้วก็มีพี่ที่เขาเคยเล่นมานานแล้วเนี่ย ใช้มาประกอบกันในคลิป อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คลาสต่างๆของตัวเกมกันก่อนครับคลาสแรกครับเรือพิฆาตเป็นเรือน้องเล็กสุดในเกมครับมีความเร็วที่สูงจัดและความคล่องตัวดีเยี่ยม ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ผมค่อนข้างชอบ เพราะเกมนี้นะครับต่อให้เรือมันจะเร็วยังไง ในสายตาผมมันก็ยังช้าอยู่ดี <laughs> สำหรับคนใจร้อนแบบผมนะแต่ที่ผมชอบเรือพิฆาตเนี่ยตัวเรือเนี่ยเอวมันจะหวานครับ drift หลบกระสุนพวกตอร์ปิดงตอร์ปิโดได้ง่ายกว่าคลาสอื่นๆประมาณนั้น เอ้ยเอ้ย
ซ้ายซ้าย
เอ้ย เอ้ยตูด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 
อย่าหยุดหยุดหยุด อืม
อืม
แกหักเยอะไปเดี๋ยวถ้าหักเยอะกว่านี้ตูด
และด้วยความเร็วนี่เองครับที่สามารถย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งยิงเสร็จปุ๊บเปลี่ยนจุดยึดเสร็จปุ๊บเปลี่ยนจุดทำให้คลาสนี้เลือกเล่นเลือกทำได้อย่างอิสระครับจะ cap ธงไหมหรือถ้าแคบๆอยู่ท่าไม่ดีมีเรือศัตรูลำอื่นเข้ามาประชิดก็สามารถเลือกที่จะหนีออกจากจุดนั้นได้พอหนีแล้วก็สามารถเลือกหาเป้าหมายใหม่ในการต่อสู้ก็สามารถทำได้และนอกจากความเร็วที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับเรือพิฆาตยังมีค่าการพรางตัวที่ดีที่สุดในเกม
บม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 
ทำให้สามารถเข้าใกล้ศัตรูโดยที่ไม่ถูกจับได้ง่ายๆอีกด้วยพร้อมทั้งนี้ยังมีตอร์ปิโดที่เป็นอาวุธหลัก
หันหันหันท่อตอรอเลยหันท่อตอรอเลยมันมาทางไหน เลขสามคนเลขสาม นั่นแหละ รอปล่อยตอใส่มัน ปล่อย
เดี๋ยวเค
ช้าไปหน่อย
พลังทำลายล้างสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงถ้าโดนอะนะแต่ใช่ว่าจะเป็นสายทำ damage หรือว่าปั่นป่วนเท่านั้นนะครับการสนับสนุนให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ทำได้เหมือนกันโดยการจะปล่อยควันเพื่อบดบังการมองเห็นของศัตรูจะใส่ให้ตัวเองหรือว่าเพื่อนก็ได้ฟังเหมือนจะเป็นไอ้ตัวแสบของน่านน้ำครับแต่ถึงอย่างนั้นเรือพิฆาตเนี่ยมันเปราะเกราะบางมากถ้าโดนลุมยิงแป๊บๆเนี่ยก็ลงสู่ใต้ท้องทะเลแต่คลาสนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับใครที่ชอบความเร็วและก็การซุ่มโจมตีเนี่ยตอนเล็กตอนน้อยก็น่าจะถูกใจกับสายนี้ คลาสถัดมาครับเป็นเรือลาดตระเวนเป็นคลาสที่มีความสมดุลที่สุดแล้วถ้าเทียบกับคลาสอื่นๆมันสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนทีมหรือว่าการเปิดฉากยิงก่อน
เฮ้ย มันจะกลางลำปะเนี่ยพี่
และความหลากหลายของเรือประเภทนี้แหละครับที่ทำให้มันมีอุปกรณ์เสริมเนี่ยมาอย่างเต็มระบบเลย
เฮ้ยปล่อยเครื่องบินว่ะ
โดยคลาสลาดตระเวนเนี่ยก็จะมีปืนใหญ่และก็อัตราการยิงที่เร็วแถมยังมีป้อม เอ เอ อีกด้วยเมื่อเครื่องบินบินเฉี่ยวมาใกล้ๆนะครับป้อม เอ เอ ก็จะทำงานยิงตอบโต้ทันทีและถึงมันจะยิง auto นะแต่ก็ยิงป่วนเครื่องบินได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าผมชอบเล่นคลาสที่มันแบบแบกเครื่องบินมาพอเจอ เอ เอ เข้าไปก็มีซึมๆเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกที
ทีกดตัวทีคือเร่ง เอ เอ
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
กดตัว โอกดตัว โอคือแบบปตอด่วนอะไรเงี้ย อ่า
กลับเข้าเรื่องเดิมครับเรือลาดตระเวนเนี่ยในบางลำเนี่ยมันจะมีตอร์ปิโดติดมาให้และอุปกรณ์พิเศษเป็นเรดาร์ตรวจจับครับสำหรับเหล่าเรือที่ชอบซ่อนพรางตัวอีกด้วยอุปกรณ์แม่งมาครบแน่นๆเลยทั้งการสนับสนุนและการทำ damage แต่พวกเกราะเกิดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเหนือกว่าเรือพิฆาตอยู่หน่อยหนึ่ง
Crews are on normal alert. The ship is on fire! Torpedoes to port.
เอาดิ
และเราก็มาถึงกับพี่ใหญ่ประจำน่านน้ำกันแล้วครับกับเรือรบประจันบานเป็นเรือที่เพียบพร้อมไปด้วยอาวุธเกราะหนักและพลังชีวิตแบบล้นๆถ้าจะให้พูดถึงเรื่องการทำลายล้างนี่คือที่สุดแล้วมีปืนใหญ่ที่ทรงพลังอำนาจสุดๆ
เออ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยนัดเดียวก็สามารถจมเรือได้เลยก็มีส่วนเกราะนี่หนาสุดๆแต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับการเคลื่อนที่ที่ช้าโคตรๆและไม่ได้ช้าแค่เรือนะหมุนปืนก็แทบจะขาดใจ
ปืนหันเร็วหน่อยปื หันเร็วหน่อยปืน
ทำให้ตำแหน่งการยืนของเรือรบประจันบานเนี่ยจะต้องคำนวณดีๆครับจะจอดตรงไหนจะเดินแบบไหนหันปืนที่มีวิสัยทัศน์ยิงได้สะดวกสะดวกเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอได้ตำแหน่งมาเหมาะแล้วก็จะไม่ค่อยได้ขยับอะไรกันมากมายหรอกครับก็จะแคมป์ยิงกันยาวๆจนจบแมตช์ไปเลย จุดสังเกตของเรือรบประจันบานนะครับพี่แกเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่สุดๆครับล่อตาล่อใจพวกเรือจิ๋วจี๊ดคล่องๆทั้งหลายม้วนหน้าม้วนหลังยิงตอดเล็กตอดน้อยเรือประจันบานเนี่ยก็หันปืนไม่ทันและยิ่งถ้าได้เหลี่ยมปล่อยตอร์ปิโดนะนี่มียิ้มเลย
เอ้ยตูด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 
แต่เกมนี้ครับมันไม่ได้เล่นกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งไงพี่เบิ้มของเราครับถ้ามีเพื่อนๆคอยประกบก็จะทำให้เรือประจันบานน่าเล่นสุดๆครับเหมาะมากๆกับสายบ้าพลัง
สาม ได้อยู่
เห็นว่าแรงไหม
มาแล้ว ไม่รู้
อ่าอ่าได้ได้ได้เจ็ดเมื่อกี้เจ็ดพัน
มาถึงคลาสที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกสุดๆแล้วครับนั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินใครที่แบบอาจจะไม่ชอบความเชื่องช้าของตัวเรือในคลาสต่างๆนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินน่ะคือคำตอบความคล่องตัวของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เรือครับแต่มันจะอยู่ที่เครื่องบินต่างๆซึ่งมันก็จะบินกันเป็นฝูงรบหลายลำส่วนอาวุธเนี่ยมันก็แล้วแต่เครื่องบินนะครับซึ่งเวลาบินเนี่ยมันจะบินเป็นฝูงผมจะหาจุดเหมาะๆครับปล่อย
แล้วไอ้ไอ้ไอ้
autopilot ให้เรือมันวิ่งไปแล้วผมก็จะไปบังคับเครื่องบินเลย
เครื่องบินเราบังคับเองวะเนี่ย
บังคับดิ
เอ้ยเจ๋ง
ซึ่งตรงนี้นิดนึงไม่ใช่ว่าเราเริ่มเกมแล้วแล้วเราปล่อยเครื่องบินไปเลยบินไปแบบตรงๆโต้งๆเลยนะมันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นครับ ในช่วงเริ่มเกมใหม่ๆเนี่ยกองเรือส่วนใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้แยกย้ายกันไงเราเฉี่ยวเข้าไปในกลุ่มของศัตรูเนี่ยโดน เอ เอ ฝั่งตรงข้าม สองสาม ลำเนี่ยแป๊บเดียวฝูงบินเรานี่แหกหมดเลยนะ คือช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ได้ใช้แค่แบบบินตรวจๆดูครับบินเช็คบิน spot สักรอบสองรอบแรกก่อนถ้ามีจังหวะค่อยโฉบลงไปยิงหรือว่าทิ้งระเบิดซึ่งมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับแต่มันก็ป่วนไฟได้เป็นอย่างดี
โอ้โหไม่โดน
และถ้าพูดถึงหลังจากที่โฉบโจมตีไปแล้วนะครับพอทิ้งระเบิดเสร็จอะไรเสร็จเราสามารถปล่อยให้มันบินกลับเรือของเราเองได้และเราก็ take off เครื่องบินชุดใหม่ได้ในทันที
ลำนี้แรง
แต่ถ้าเราทิ้งระเบิดไม่โดนอันนี้แย่หน่อยนะนั่นทำให้เราไม่สามารถสนับสนุนเรื่อง damage ให้กับทีมได้ในช่วงเวลานั้นเลย
เฮ้ยไม่โดน
ต้องเผื่อ <laughs>
ซึ่งการกะให้โดนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากแต่มันอาจจะต้องแบบเล่นบ่อยหน่อยเพราะนี่คือหน้าที่เดียวของเรือบรรทุกเครื่องบินนอกนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วครับแถมยังเป็นเรือที่ขาตายด้วยมีโอกาสสูงที่จะถูกกระหน่ำยิงเมื่อถูกพบเจอและคลาสนี้เกราะก็ไม่ได้หนาด้วยครับ
มันต้องแอบ
อืม
กูมาทำไมตรงนี้วะเนี่ย
มาถึงคลาสสุดท้ายครับสายลอบเร้นเรือดำน้ำเรือดำน้ำเนี่ยเป็นคลาสใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในตัวเกมใครที่เป็นสาย stealth ลอบเร้นนี่คือที่สุดแล้วถึงแม้ผมจะชอบ stealth อยู่บ้างแต่ก็เล่นน้อยกว่าทุกๆสายในเกมเพราะมันเป็นศัตรูคู่แค้นกับเรือบรรทุกเครื่องบินของผมด้วยความสามารถในการพรางตัวหรือว่าตรวจจับเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีครับการจะหลบการโจมตีเนี่ยก็ทำได้คล่องแคล่วปรับระดับความลึกสูงได้และหลุดจากการตรวจจับก็ง่ายอีก
อ้าวโดนโดนตัวจับลงลงลงจับ ล็อกล็อกเป้าโซน่ามันมันยิงใส่แกแล้ว ลงล่างลงล่างอีก ลงล่างเออ
แต่นี้ถ้ามีเพื่อนช่วยเบี่ยงเบนความสนใจเนี่ยอันนี้คือเยี่ยมเลยครับและพอเยี่ยมเสร็จแล้วมันก็ชอบนักทะลุแนวรบทั้งหมดครับจนมาถึงแนวหลังเพื่อมายิงอัดเรือบรรทุกเครื่องบินที่จอดอยู่นิ่งๆปล่อยตอร์ปิโดไปก่อนแล้วยิงโซน่าตาม ยิ้มปากฉีกถึงหูครับแล้วเวลาผมเล่นนะจังหวะที่เริ่มเกมอ่ะผมก็ไล่ดูชื่อครับถ้าเจอเรือดำน้ำมีหลายลำหน่อยนี่ผมก็เวียนหัวเหมือนกันหลอนไปหมดแต่ถึงคลาสนี้จะดูหลอนดูน่ากลัวยังไงครับแต่มันก็มีขีดจำกัดอยู่หลายเรื่องถ้าลงไปน้ำลึกๆเนี่ยมันก็จะกินแบตพอสมควรและถ้าแบตมันหมดเนี่ยมันจะกลับขึ้นสู่ผิวน้ำนั่นทำให้เราเนี่ยจะโดนตบเอาง่ายๆฉะนั้นก็ต้องคำนวณดีๆไหนจะมีโซน่าและก็ระบบต่อต้านเรือดำน้ำอีกที่จะเป็นอุปสรรคในการฝ่าแนวรบซึ่งอาจจะคิดว่าอยู่ในน้ำลึกไม่ได้เป็นไรใช่ปะแต่พวกเรือรบต่างๆมันก็จะมีระเบิดน้ำลึกอีกซึ่งมันก็น่ากลัวอยู่นะเพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันบางกรอบขอบชีต และขอคั่นตรงนี้นิดหนึ่งครับก่อนที่จะไปพูดถึงบรรยากาศของการรบตอนนี้เนี่ย World of Warships ครับได้ collab กับ StarTrek ซึ่งใครเป็นแฟน StarTrek เนี่ยมี WOW กับเรือแน่ๆและก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะเรือเพราะเราจะได้นำผู้การเรือ StarTrek เข้ามาประจำการบนตัวเรือด้วย และถ้าคุณดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็จะมีของแจกอีกด้วยกันถึงสองแพ็คให้คุณได้เลือกครับแพ็คแรกเป็น KABOOM แพ็คที่สองเป็น StarTrek รายละเอียดก็จะตามหน้าจอที่ขึ้นเลยแต่สังเกตได้ว่าทั้งสองแพ็คเนี่ยถ้าคุณเล่นครบสิบห้าเกมก็จะแจกเรือฟรีทั้งสองแพ็คเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ครับของฟรีไปเอามาก่อนเด้อเล่นแค่สิบห้าเกมเองและโชคชั้นถัดมาครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะได้รับ boost level ให้เก็บเลเวลได้ไวยิ่งขึ้นด้วยณเวลานี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับนี่เป็นโอกาสดีที่สุดแล้วไปโหลดกันไว้ก่อนแล้วก็กลับมาฟังบรรยากาศการรบกันต่อ ในสมรภูมิแห่งท้องทะเล World of Warships เนี่ยถ่ายทอดความตื่นเต้นของสงครามทางน้ำได้อย่างน่าสนใจมากๆในทุกแมตช์ของการเล่นเลยเพราะเวลาบวกกันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะตึงมากๆสำหรับเกมนี้ และยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ผู้เล่นจะต้องเผชิญด้วยครับ ตั้งแต่ความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ จนไปถึงการบุกเข้าต่อสู้กับเรือรบ สภาพอากาศภายในเกมเนี่ยจะไม่ใช่แค่ฉากประกอบเท่านั้นครับ แต่มันยังเป็นทั้งอุปสรรคและก็ส่งเสริมเรือรบในเวลาเดียวกัน อย่างหมอกอย่างนี้ ถ้าหมอกหนาก็จะปกคลุมทั่วทั้ง map มันก็จะลดวิสัยทัศน์ลง จนทำให้การซุ่มโจมตีเนี่ยสะดวกขึ้นมากๆสำหรับไอ้พวกเรือตอดเล็กตอดน้อย และถ้าคลื่นลมพายุฝนเข้ามาหนักๆนะครับ มันก็จะไปขัดขวางการตรวจจับของศัตรู เรือเล็กก็ยิ้มอีก สภาพอากาศเหล่านี้ครับก็จะส่งผลดีต่อผู้เล่นสายนี้
Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard.
Oh my god.
และเมื่อเรือที่ โอ อา ของตัวเองนะครับเข้าสู่พื้นที่การปะทะแล้ว เสียงปืนใหญ่เนี่ยก็จะดังสนั่นหวั่นไหวทั่วไปทั้งทะเล เสียงปืนที่ยิงออกมาในแต่ละนัดเนี่ยทำให้บรรยากาศการรบเนี่ยฟังดูน่าตื่นเต้นขึ้นมาสุดๆ และผู้เล่นจะต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเพลินหรือไม่ก็กระหน่ำยิงมันมากเกินไป จู่ๆเนี่ยมีเรือรบจากไหนไม่รู้มาตอดหลังก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ และการเลือกใช้ประเภทของอาวุธก็มีหลายรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน ปืนใหญ่ก็ต้องเล็งตามเป้า แต่ตรงนี้เวลาผมเล่นแรกๆอ่ะแม่งยิงยากอยู่นะ บางทีเราจะต้องยิงให้เผื่อกระสุนมันตกด้วย หรือบางครั้งเนี่ยมันก็จะไปลอดตามช่องว่างของส่วนประกอบของเรือก็มี และถ้าเราเกิดฟุกยิงไปโดนจุดสำคัญของตัวเรือ อย่างห้องควบคุมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่มันจะอยู่ตรงกลางเรือ นั่นก็จะเป็นจุดที่ทำ damage ได้รุนแรงยิ่งขึ้นครับ และพวกกระสุนเจาะเกราะหรือตอร์ปิโดนอกจากจะทำ damage แรงแล้วนะครับ ยังสามารถก่อให้เกิดไฟลุกไหม้ที่ตัวเรือได้ด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะลดพลังชีวิตของเรือเนี่ยลงอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเรือลำนั้นเนี่ยจะดับไฟได้ก็ปั่นป่วนอยู่ และอาวุธที่น่าสนใจของเกมนี้ครับนั่นก็คือการปล่อยตอร์ปิโด คือมันยิงปุ๊บมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะโดนปั๊บมันจะค่อยๆแหวกคลื่นทะเลครับพุ่งเข้าหาเป้าหมายตามจุดที่เราปล่อย ก่อนปล่อยเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร การกะระยะให้เราก็เลื่อนให้มันตรงซะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการยิงเผื่อครับพอมันทั้งยิงเผื่อและการเคลื่อนที่ของตอร์ปิโดมันช้า นั่นทำให้ผมเนี่ยจะต้องลุ้นตัวโก่งสุดๆ ไม่ใช่แค่คนยิงนะไอคนโดนก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> ว่าแม่งจะหลบพ้นไหมยิ่งไอเรือลำเล็กๆนะเอวหวานนี่แม่งเม้มสุดๆอ่ะ
Fire alarm! Torpedo support! Torpedoes direct front! Problem solved, sir. Enemy battleship foundered.
แล้วพอหลังจากที่เรายิงไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเสียงเตือนเนี่ยดังขึ้น ผู้เล่นเนี่ยจะต้องรีบหลบหลีกในเสี้ยววินาที หรืออาจจะต้องตอบโต้ด้วยการยิงสวนกลับไปเลย และที่สำคัญที่สุดเลย คือตรงความเหมาะสมในการยิงนี่แหละครับ เราจะต้องมั่นใจจริงๆครับว่าถ้ายิงไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน เพราะมันไม่ได้ถึงเป้าหมายในทันทีอย่างที่บอก ถ้าพลาดแล้วก็คือเสียโอกาสไปเลย นั่นจึงทำให้ความแม่นยำในเกมนี้มันสำคัญต่อการไฟท์มากๆ
Team has taken the lead.
รวมไปถึงการคาดเดาต่างๆด้วย เช่นเดียวกันกับสาย Assassin หรือว่าเรือดำน้ำที่สามารถซ่อนพรางตัวในใต้ท้องทะเล การไล่ล่าของเรือดำน้ำด้วยโซน่าปิง
Torpedoes dead ahead.
และระเบิดน้ำลึก สองสิ่งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยเช่นกัน
Our team has taken the lead.
เหนือพื้นน้ำคือฝูงบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินที่โฉบเฉี่ยวพร้อมปล่อยระเบิดและตอร์ปิโดลงสู่เป้าหมาย ไอตอน take off เนี่ยผมอย่างชอบเลย มันจะให้เราเห็นแค่ลำเดียวก่อน และหลังจากบินไปแป๊บหนึ่งมันก็จะค่อยๆเติมลำอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆ ประกอบเป็นฝูงบินรบแม่งเท่จัด และไอพวกเครื่องบินพวกนี้นะมันจะบินกันตลอดทั้งแมตช์เลย ซึ่งก็จะส่งเสริมบรรยากาศการรบได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญที่สุดครับคือไอพวกเรือรบที่ไม่มีป้อมปืนอ่ะมีหนาวเวลาเจอพวกเครื่องบินโฉบไปโฉบมานะเพราะว่ามันจะโดนล็อกไปตลอดกาลจนกว่าเรือที่ไม่มีป้อมปืนเนี่ยจะระเบิดไปเอง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันจะเล่นง่ายนะ ถึงมันจะดูปั่นป่วนครับ แต่ถ้า skill ไม่ถึงแบบผมอะหย่อนทิ้งน้ำอย่างบ่อย และบางอาวุธมันไม่ใช่การหย่อนทันทีเลย บางทีมันอาจจะแบบเป็นการยิงก่อนปุ๊บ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 แล้วก็ค่อยหย่อนระเบิดตาม ในทุกแมตช์การเล่นนะครับ การที่ทุกคนทำตามหน้าที่ของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สมควรทำมันก็ดีแหละ แต่ผมมองว่าการเล่นเป็นขบวนเพื่อคอยดูหน้าดูหลังกันเนี่ยมันทรงพลังกว่าอันนี้ส่วนตัวนะ เพราะว่าการเล่นแบบเนี้ยมันจะเป็นการปิดจุดอ่อนให้กับเพื่อนทำให้เพื่อนเล่นง่าย โดยเฉพาะกับเรือประจันบานโอเคแหละเขาเลือดเยอะเขาหนา แต่ถ้าโดนก่อกวนทางอากาศบ้างใต้น้ำบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรือรบเนี่ยไม่สามารถที่จะโฟกัสเรื่องการทำ damage ให้มันต่อเนื่อง ก็จะทำให้สถานการณ์ที่กำลังได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบก็เป็นได้ และทุกการออกรบในน่านน้ำเนี่ยมันจะมีพื้นที่ยึดจุดซึ่งเปรียบเสมือนจุดนัดพบของกองเรือรบทั้งหลาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปถึงจุดแล้วจะเจอศัตรูเลยนะ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องการซ่อนตัวหลังเกาะบ้าง ใช้แวดล้อมอย่างภูคงภูเขาอย่างเงี้ยซ่อนหรือว่าหลบการโจมตีก็เห็นอยู่เป็นประจำของการเล่น ยังรวมไปถึงการล้อมเรือหรือว่าผลักศัตรูเข้าสู่จุดต่างๆตามแวดล้อมก็สามารถกดดันผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี
Fire alarm! Problem solved, sir. Fire alarm!
ทุกการต่อสู้ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ และยังต้องเอาตัวรอดในเวลาเดียวกัน เพื่อหนียื้อชีวิตให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาช่วย หรือถ้าคิดว่าแบบมันไม่น่าจะกลับหันหลังได้แล้ว ก็ยิงอัดทุกอย่างที่มีสวนกลับไปโลดครับ และสถานการณ์แบบนี้เองครับที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันเดือดขึ้นมาในทันที เพราะมันจะมีในเรื่องจุดสำคัญด้วยอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเราทำ damage ได้เยอะกว่า ก็อาจจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับการดวลนั้นได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราสู้ไม่ได้เสียหายหนักจนพังไป เราก็ต้องยอมรับความจริงครับและจมสู่ก้นทะเล เกมนี้ไม่เพียงแต่จะทดสอบฝีมือผู้เล่นนะครับ ยังทดสอบความใจเย็นและกลยุทธ์ของผู้เล่นต่างๆ นานา แต่ยังพาผู้เล่นเสพบรรยากาศของสงครามกลางทะเลที่เข้มข้น และสมจริงในหลาย ๆ ด้าน มีเรือรบเนี่ยมากกว่า หกร้อยห้าสิบ ลำ เยอะแบบจุก ๆ ไหนจะมี skin โน่นนี่นั่น เนื้อหาที่อัปเดตอยู่เป็นประจำ ผมมั่นใจว่าใครที่ชอบสงครามนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นทางอากาศ รถถังหรืออะไรก็แล้วแต่ลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศที่ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางทะเลก็เดือดได้ โดยเฉพาะกับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกม World of Warships ครับ
โดนกูแท้เลย โอ้ย อืม มันปล่อยช้าวะ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โอ้โหแบบนี้ ปั๊ม เต็มกลวย เน่งขอเน่ง เอา
Engaging enemy. Fighter destroyed.
โอ้แม่งรีบปล่อย
Approaching target. Fighter destroyed.
โอ้เต็มเต็ม โอ้ย เลยนิดเดียว โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ย โอ้ย โอ้โหเน่งๆแบบนี้ เออ